สวัสดีค่ะทุกคน ยายมุ้ยไอซ์แลนด์ Channel นะคะ วันนี้ยายมุ้ยก็จะพามาดูบรรยากาศเก่าๆ แล้วก็บรรยากาศใหม่ๆของประเทศไอซ์แลนด์เนาะ ยายจะเอามารวมคลิปอันเดียวกันนะคะ ตามไปดูเลยค่ะ อันนี้ก็เช้าวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ วันที่ 27 เดือนมีนาคม พ.ศ. 2523 ก็ประมาณนี้เลยค่ะ กลางคืนก็มีแสงเหนือเห็นไหมคะ นี่คือแสงเหนือ อันนี้บรรยากาศของประเทศไอซ์แลนด์ บรรยากาศเก่าๆนะคะ แสงเหนือ ยายก็ได้เห็นบ่อยๆนะ ยายก็อยากจะพาลูกหลานมาดูในคลิปนี้ว่าประเทศไอซ์แลนด์มีอะไรบ้างเนาะ อันนี้ก็ตอนภูเขาไฟระเบิดค่ะ ถ้าใครติดตามยายมุ้ยก็จะเห็นตอนภูเขาไฟที่ประเทศไอซ์แลนด์ระเบิด ยายก็ไปถ่ายทำมาให้ดูนะคะ ยายก็ไป ยายก็เอาบรรยากาศเก่าๆมาได้รวมในคลิปนี้ เพราะว่าหลายคนที่ติดตามยายใหม่ๆก็ไม่ได้เห็นเนาะว่าประเทศไอซ์แลนด์มีอะไรมั่ง คืออันนี้เขาเรียกภูเขาไฟระเบิดตอนเดือนอะไรเดือนปีที่แล้วเนี่ยจำไม่ได้ จำเดือนไม่ได้อีกแล้วยายมือก็เป็นบรรยากาศเก่าๆค่ะ บรรยากาศเก่าๆ แล้วก็ยายก็เอามาให้ชมวันนี้ ขอเป็นรวมคลิปเนาะ วันนี้ขอเป็นรวมคลิป เพราะว่าคนที่ติดตามยายใหม่ๆ จะได้รู้ว่าประเทศไอซ์แลนด์มีอะไรมั่งให้ดู อันนี้คือบรรยากาศเก่าๆนะคะ บรรยากาศเก่าๆไอซ์แลนด์อยู่ประเทศอยู่ขั่วโลกเหนือค่ะ อยู่ขั่วโลกเหนือ เวลาลาวาหรือว่าแผ่นดินไหวขึ้นมาแล้วก็จะมีภูเขาไฟระเบิด แต่ตอนนี้ไม่ได้ระเบิดนะคะ เป็น บรรยากาศเก่าๆของปีที่แล้ว พอภูเขาไฟระเบิดยายก็ไปดูกับเขา เอาเก็บบรรยากาศ ที่แบบว่า ความทรงจำเนาะ ความทรงจำ อันนี้ก็น้ำพุร้อนอันเล็ก เดี๋ยวยายจะให้ดูอันใหญ่ คือ อันนี้ก็อยู่ตรง สระน้ำ ข้างๆสระน้ำ เป็น ความสวยงามเนาะความสวยงาม พอเวลาน้ำร้อนแล้วมันก็จะพุ่งขึ้น ยายชอบยายก็เลยเก็บบรรยากาศนี้ไว้ เพื่อจะ ให้ลูกหลานที่ว่าเข้ามาติดตามยายใหม่ๆเนาะได้เห็น อันนี้เป็นสระธรรมชาติค่ะสระธรรมชาติตรงนี้เป็นสระธรรมชาติ ของประเทศไอซ์แลนด์ อันนี้ก็คือน้ำพุใหญ่นะคะน้ำพุใหญ่ น้ำพุใหญ่ ยายก็ได้ไปดูแล้วเก็บบรรยากาศมาให้ดูก็ประเทศไอซ์แลนด์ก็
บางวัน
ท้องฟ้าก็เป็นอย่างนี้ค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ สวยงาม ก็ยายก็ได้เก็บไว้ เพื่อเป็นการระลึกว่าบางวันท้องฟ้าประเทศไอซ์แลนด์สวยขนาดไหนเนาะ ความสวยงามและก็ ความเงียบสงบของประเทศไอซ์แลนด์ สวยงามเงียบสงบ เนี่ย คือความเย็นและก็ วิวท้องฟ้า มีเมฆมาหน่อยหน่อยหนึ่งก็ทำให้ท้องฟ้าและก็ ตะวันกำลังจะขึ้นเนี่ย ดูสวยงามไปนะคะ เนี่ยคลิป เก่าๆที่ ยายเก็บไว้ ให้อยู่ในความทรงจำ เนี่ย บางวันก็จะเป็นประมาณนี้ นะ ประเทศไอซ์แลนด์ ถ้า ใครที่ติดตามยายใหม่ๆก็ย้อนไปดูคลิปเก่าๆนะคะ ยายก็ ถ่ายแสงเหนือ ไว้เยอะ ก็ไปดูย้อนหลังเอานะคะฝากด้วยค่ะไปดูย้อนหลังเอาค่ะ ถ้าใครเพิ่งเห็นแล้วก็เพิ่งติดตาม ยายก็เข้าไปดู บรรยากาศเก่าๆที่ยาย บันทึกในช่อง ของยายมุ้ยไอซ์แลนด์ Channel ค่ะ ยายจะรวมคลิปไว้ให้ดู เนี่ย ความสวยงามของประเทศไอซ์แลนด์ขั่วโลกเหนือ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะยายมุ้ยไอซ์แลนด์ Channel ค่ะขอบคุณมากๆค่ะทุกคนบ๊ายบาย